เมื่อไหร่จะมาวะ ฮัลโหลมันไม่ไม่นะ
ติดติดติด
เสียงอะไรอ่ะ โอ้โทรศัพท์ครูชามินโทรมาฮัลโหลฮัลโหลคะครูชามินมีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ย เร็วๆอันนี้มันสายแล้วนะ ก็ตัวเองอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลย มาก็มาช้า สายก็สาย ไม่สั่งสอนนี่ อีไม่รู้เรื่องนี่ พ่อแม่ก็ไม่สั่งสอน มาสายก็สาย
แกตื่นไปโรงเรียน
ไป
เวลากี่โมงแล้วอุ้ยจะได้เข้าแถวแล้ว
ไปกันเลย
ฉันแรงมาก ถึงโรงเรียนแล้ว เฮ้ยมาถึงโรงเรียนแล้ว
มีนาเธอต้องรออยู่ตรงนี้จนกว่าวันใหม่จะมา
ทราบครับ รับทราบค่ะ
แล้วนี่แล้วแล้วแล้วนี่ตรงไหน
เออ
สองคนที่มาสายต้องโดนลงโทษด้วยกัน วันใหม่กับมีนาต้องปั่นจักรยานหนีฉัน
รับทราบค่ะ
วันใหม่เธอต้องไปกินน้ำก่อนนะ เพราะว่าเธอไม่สบาย
จะเป็นที
อ่ะ มีนะ เธอต้องพูดว่าสามสองหนึ่งแต่ฉันต้องไปไปอยู่ข้างหลังเพราะว่าเธอต้องวิ่งหนีฉัน สาม สองหนึ่ง
หนีดีกว่า ว้ายครูไม่เห็นฉัน
เฮ้ย มาเร็วๆฉันต้องล่าเธอ มานี่โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บจริงๆเลย แต่ฉันแหละไม่ยอมฉันต้องเอาอีก คุณอยู่นี่นี่เอง แล้วไม่ คุณอยู่นี่นี่เองนะ เออ ตายถึงพื้น อยู่นี่นี่เอง โหยถ่ายใหม่ เอาใหม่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  อยู่นี่นี่เอง อยู่ปะเนี่ย มันชีวิตทีนี้
กำลังนั่งดมชีพเองอยู่
เบื้องหลังนี้ได้จบไปต่อไป
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้า ทุกคนมีคนหนึ่งหาย วันใหม่หายเพราะว่าวันใหม่เจ็บคอ
และทุกคนนะครับ มีวิธีส่วน มีวิธีไหนอีกคอมเมนต์มานะครับ ทางเราก็จะถ่ายเบื้องหลังอีกนะครับผม ตอนนี้นะครับเป็นเวลาอ่า ตอนนี้นะครับเป็นเวลา ประมาณ ทุ่มสามนาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอีกอีกคนนึงหายนะครับ วันใหม่นะครับ ปวดคอนะครับ ปวดคอตอนนั้นเรายังไม่ได้อัดตอนนั้นเราเราสต็อปล่วงหน้าวันใหม่เสียงแถบมากนะครับ บ๊ายบาย